ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกมื้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ไล่มอง กลางเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ไล่เรียบร้อยแล้วล่ะ สิยามเลยเอายามเลยมื้อนี้ เปิดคลิป ยามมองเลยพี่น้องเอ้ย ลมพี่น้องเอ้ยก่อสิ ถ่ายอันนั้นยากให้พี่น้องเบิ่งยากตอนกลางตอนน่ะ คันลมแห้งแล้วมันเป็นในนี่แหละมันยาก เอาพี่น้องแล้วแล้วละไล่กระไดยามอย่างเดียวบาทนี้ ดี ปลาขาวพี่น้อง นี่ปลาเก้งเอา ดี ปลาขาวอันนี้ โอ้ขาวแม่กระเด้งพี่น้องเอ้ย ปลาขาวก็ได้ น่ะ นี่ ลมมันเฮ็ดยากกลางมองกันมองกองกันมันก็ตึกนึงน้อง มันบอกคือมันบ่ลมได้ คันบ่ลมแล้วโอ้โอเค ได้การกลางมอง อันนี้ลมแห้งนั่นเดี๋ยวว่า นี่ปลาขาวนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ ได้การอยู่ เป็นแน่นี่ ปลาขาว โอ้ย โอ้มีปลาสะแงงอันนี้ เดี๋ยวปลาสะแงงคันทุ่งดอกไข่อยู่พี่น้องเอ้ย มันบ่คม ปลาสะแงงอันนี้ ก็คือปลาสะแงงข้างลายนั่นเด้ ปลาสะแงงข้างลายนั้น คม อ๋อ ดิ มาผัดพอได้กินพี่น้องเอ้ยมา นี่ปลาขาว ปลาขาวนี่แหละไปตากแดดไว้กิน ตากแดดแน่เฮ็ดส้มกินแน่ นี่กันได้หลาย ปลาขาวพี่น้อง นี่ โอ้ปลานางได้ป่านี่ ดีปลานางพี่น้อง <laughs> มีปลานางมีปลานาง มีแล้วคือแล้ว ทางไหนนอ น่า นางอันนี้โอ้ โอ้ ลมก็แห้งก็ได้ลมก็ได้บ่หยุดจักเทื่อ นี่นางพี่น้องโอ้ ขาวอันนี้ ปลาขาว โอ้ เนาะโอ้ ปลาขาว เอ๊ะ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  คืออยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เป็นได้ดิ น่ะ ปลดอันนี้ ปลดอาวุธก่อน ลม แม่นแน่ได้เรียกกระดก แดดกับบ่มีบาดนี้ มันหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นในนี้เป็นในนี้แล้วมันหนาว นะ ขาวกุหลาบก็มีอยู่ แห้ง ลมก็ได้ โอ้ ลมแห้งหลายกับมองกับคอกับข้องเลย ปลาขาวนี่ละ นี่ ปลาขาว ก็ได้นี่ ก็หินได้นี่ ปลาขาว นี่สิบ่ได้ลงซะบ่เนาะ แล้ว โอ้ปลาสะเงงน้อย ไว้ เดือดปดแล้วกับมันกระต่ายแล้วพี่น้อง สิปล่อยก็ปล่อยบ่ได้แล้ว เพราะมันพันคักเด้ พูดอะ ปลาขาว โอ้อี เห็นแน่ใด ปลา กี้ปลา โอ้ย โอ้นะลมขนาดพี่น้องเอ้ย มันบ่ลมนี่โอ้ย เฮ็ดง่ายปานหยังแล้วตามมอง นี่ปลาขาว กี่ ปลาขาวนะ มีเรื่อยๆอยู่ นี่ ขาว เอ้ยโอ้ปลากด ใหญ่เลยอันนี้ ง่าย อารมณ์แบบนี้นี่มันหัวขานี่บ่ได้หยุดเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ขานี่ต้อง ไปน้ำตลอดขา โอ้น้องแห้งขนาดนี้ แห้ง ปลากดพี่น้องโอ้ พอได้กินแล้วก็เมื่อดอกพี่น้องเอ้ยมันล้ม นะ ปลาขาว ดีดี ดี ยอกพี่น้องเอ้ย นี่ ว่าได้เมื่อบ่จักดอกบาทเดียวนี่ <laughs> น่า โคตรบาทนี่ เอา ได้เลยพี่น้องเอ้ย เสียว กดเอา ปลาขาวอันนี้ ขาว โอ้ยกี่คันเรากี่คักขนาดนี้ ปลาขาวอีกละ ง่า ปลาขาวในดิ ปลาขาวแม่ก็แดกเลย ปลาขาว เอ๊ะ แล้ว มาเรื่อยๆ ขาวจ้ะ เขายากเถอะ บ่ได้ดอกเก็บพี่น้องเลย เก็บมองก่อน เก็บมองไปนำ เก็บมองพร้อมโลด บ่ได้ มองพร้อมเลย บาทเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเมื่อ ลมโพด บ่สู้ดอก ได้สำใดก็เอา ดูละขนาดพี่มันยังพันได้ ลมแห้งเลย โอ้ ปลาขาวพี่น้อง ปลาขาวปลาขาว นี่ โอ้ ไม่ยังเนาะบาดนี้เนาะ หินบ่เนาะหรือไม้เนาะ มาขึ้นมา โอ้ โอ้ยไม้บ่เนาะหรือหินเนาะ โอ้หิน กด โอ้ นี่ครับ ขาดแล้วพี่ โอ้ยปลาขาวพี่น้อง ปลดก่อน โอ้ปลาขาวพี่น้องเลย เอา ในมือ เดี๋ยวนี้โอเค เป็นลักษณะนี้ อันนี้ สะแงงใหญ่กว่าสะแงงคันทุก ลม โอ้ ตอนบ่ายว่าสิ ลมลมเนาะ สะแงงพี่น้อง ปลาขาวโอ้ เย้ ปลาสะแงงอันนี้สร้างลายกันนี่ ไม่ได้คมนี่ อันตรายอันนี้ ปลาสะแงง ข้างลาย ปลาขาว เอ๊ะ ปลาขาวพี่น้อง เอ๊ะ โอ้ เก่ง ปลาคูลามมานี่ ปลาคูลามพี่น้องเอ้ยอันนี้ ปลาขาว ไปพี่น้อง มาเมื่อ ขึ้นมาเลยได้พี่น้องเอ้ยโอ้ยลม อยู่ใต้ลมแห้งขนาดบัดขึ้นมาถึงคือไข่ บ่ห้าวใด อยู่ในน้ำโอ้แห้งแห้งแห้ง กลางมองจนสิบ่ไหวพี่น้องเอ้ย พอได้กินแล้วล่ะสำนี้ก็ได้ นี่เด้ปลาก็ได้ เด้ ใครอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ได้การอยู่ได้ปลาก็ได้ มันเฮ็ดยากน้ำลมพี่น้องเอ้ย ถ้ามันบ่ลมนี่โอ้สิได้การอยู่ดอก ปลากัด ปลากดก็มีแน่อยู่พี่น้องเอ้ย นี่เอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ